สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีลูกค้าจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ โทรมาสั่งซื้อถังแช่ยี่ห้อ COMOS ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรจำนวนสองใบนะครับ หลังจากที่คุยกับลูกค้าแล้วก็มีการ add ไลน์กัน ทางผมก็ส่งรูปภาพส่งคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูถังแช่ จนเป็นที่พึงพอใจกับลูกค้า ลูกค้าท่านนี้ก็ได้โอนเงินค่าถังแช่ พร้อมโอนเงินค่าส่งของมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาถังแช่ทั้งสองใบนี้นะครับ ไปส่งให้ลูกค้าที่ขนส่งนะครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเอาถังแช่ COMOS ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรนะครับสองใบมาส่งให้ลูกค้าที่ขนส่งแล้วนะครับ ปลายทางของลูกค้าคือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณไม่เกิน สอง วันครับ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ให้ลูกค้าดูครับพี่